ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 14 และข้อที่ 15 16 นะครับพระเยซูตรัสอีกว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ไม่มีผู้ใดจุดตะเกียงแล้วนำไปวางไว้ในถังแต่ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงเพื่อจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้นจงให้ความสว่างของท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวงอย่างนั้นเพื่อว่าเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำและจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์พระเยซูตรัสอีกว่าท่านทั้งหลายก็คือผู้เชื่อสาวกผู้ที่ติดตามพระเยซูนะครับเป็นความสว่างของโลกในที่นี้นะครับไม่ใช่เป็นความสว่างเอง แต่คริสเตียนทุกคนนะครับเป็นตะเกียงนะฮะอย่าลืมนะครับ เมื่อพระเยซูทรงตรัสว่าเราเป็นความสว่าง เรานะครับไม่ใช่ความสว่างแต่เราเป็นตะเกียงที่ให้พระเยซูที่เป็นความสว่างแท้เนี่ยสำแดงความสว่างของพระองค์ผ่านเราที่เป็นตะเกียงนะครับคือพระองค์ใช้ร่างกายของเราใช้ชีวิตของเราใช้วิญญาณของเราที่เป็นที่สถิตอยู่ของพระองค์นะครับ เพื่อสำแดงพระองค์ออกมาความชอบธรรมการดีทั้งหลายที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่จะกระทำแทนเราในเรานะครับให้พระองค์เป็นความสว่างที่แท้จริงเนี่ยสำแดงพระองค์ออกมานะครับสำหรับเรานะครับไม่สามารถที่จะเป็นความสว่างที่แท้จริงได้แสงสว่างหรือความสว่างเนี่ยก็คือพระคริสต์และเรานะครับอีกครั้งนะฮะเราคือตะเกียงนะครับในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่20ข้อที่27นะครับยืนยันว่าวิญญาณของเรานะฮะเป็นตะเกียงนะครับ แต่น้ำมันก็คือพระวิญญาณที่อยู่ในเรา และแสงสว่างก็คือการทำดีที่ทำด้วยน้ำมันคือพระวิญญาณคือพระคริสต์ที่เป็นพระวิญญาณที่อยู่ในเรานะครับสำแดงพระองค์ออกมาที่เป็นแสงสว่าง พี่น้องเห็นภาพแล้วนะครับคือเราคือตะเกียงวิญญาณของเราคือตะเกียงนะครับสุภาษิตบทที่20ข้อที่27และน้ำมันก็คือพระวิญญาณถ้าพี่น้องเห็นพระคัมภีร์ใหม่ ตอนไหนนะครับที่กล่าวถึงคำว่าน้ำมันน้ำมันนะครับคำอุปมาของพระเยซูนะฮะก็คือพระวิญญาณนะครับข้อที่15นะครับไม่มีผู้ใดจุดตะเกียงแล้วนำไปวางไว้ในถังหมายความว่ายังไง ถังในที่นี้นะครับก็คือกระบุงนะครับที่ชาวยิวเขาใช้เพื่อตวงข้าวว่ามีกี่กิโลนะฮะเมื่อก่อนอาจจะมีตาชั่งแต่สิ่งที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับก็คือกระบุงหรือถังข้าวนะครับเอามาวางไว้แล้วก็เอาข้าวเทใส่ถ้าเขาต้องการที่จะรู้ว่าข้าวมีกี่กิโลนะครับเขาก็จะใช้ถังนี้นะครับเพื่อวัดข้าวเพื่อตวงข้าวนะครับว่ามีกี่กิโล ความหมายในที่นี้ก็คือเราไม่อาจที่จะสามารถทำดีได้สำแดงความชอบธรรมของพระเจ้าได้ขณะที่จิตใจของเราปักใจใส่ที่การทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับเราเป็นห่วงเรากระวนกระวายเราคิดถึงแต่เรื่องการเป็นอยู่ชีวิตนี้จะทำยังไงโอ้กลุ้มเหลือเกินหาเงินก็ไม่ค่อยได้เงินเดือนก็ไม่ค่อยดีเงินก็ไม่ค่อยมีใช้นะครับคือเรามีปัญหาเรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพนะฮะและทำให้เราเนี่ยกลุ้มอกกลุ้มใจ มีภาระใจเราจึงไม่สามารถที่จะสำแดงชีวิตของพระเจ้าได้พระคริสต์ไม่มีโอกาสที่จะดำเนินชีวิตผ่านเราได้นะฮะซึ่งเป็นความดีที่พระองค์กระทำผ่านเรานะครับ ในมัทธิวบทที่5ข้อที่13นะครับเราทั้งหลายเป็นเกลือและรสเค็มนะครับก็คือคุณสมบัติของพระเจ้าอันนี้เน้นถึงเฉพาะแต่คุณสมบัติเท่านั้นยังไม่ได้ทำดีอะไรเลยนะฮะคือมีความรักความจริงความสว่างความชอบธรรมความบริสุทธิ์อยู่ภายในเป็นคุณสมบัติการเดินการนั่งเป็น character นะฮะการพูดจากิริยาอาการมารยาทคือพระเจ้านะครับเป็นผู้ที่สำแดงกิริยาคุณสมบัติของพระองค์ผ่านเราให้โลกเห็นพระองค์นะครับแต่ส่วนมัทธิวบทที่5ข้อที่14 15 16นี้กล่าวถึงการทำดีการเริ่มกระทำแล้วนะฮะเราจะเห็นว่าจงให้ความสว่างของท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวงอย่างนั้นเพื่อว่าเขาจะได้เห็นความดีนะครับเห็นความดีคือการได้กระทำออกมาแล้วที่ท่านทำนะครับที่ท่านทำแล้วนะฮะ และจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์นะครับประการแรกคือคริสเตียนที่เป็นเกลือแต่ไม่มีรสเค็มของพระเจ้าไม่มีคุณสมบัติของพระเจ้าเพราะว่าเราไม่รู้และเราหล่นจากพระคุณเราไม่ได้ถูกเปิดตานะครับเมื่อเราเป็นคริสเตียนใหม่ๆเราเชื่อพระเจ้าเราก็พยายามเปลี่ยนใช่ไหม เห็นพี่น้องคริสตจักรยิ้มเราก็ยิ้ม เขายิ้มแห้งๆเราก็ยิ้มแห้งๆเพราะว่ามันยิ้มจริงๆไม่ได้นะครับ และเมื่อเราเห็นเขาสวมหน้ากากเป็นคนที่เรียบร้อยในคริสตจักรเราก็ทำเหมือนเขานะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติเป็นรสเค็มที่ตายแล้วเป็นรสเค็มของอาดัมมันใช้ไม่ได้นะครับแต่พระเจ้าต้องการให้เรามีรอยยิ้มมีคำพูดมีกิริยาอาการที่ทำด้วยความจริงใจทำซึ่ง สำแดงทุกสิ่งออกมาจากภายในของเรานะฮะไม่ใช่การยิ้มแห้งๆไม่ใช่การสวมหน้ากากนะครับเมื่อออกจากคริสตจักรก็ถอดหน้ากากทิ้งแล้วก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมเป็นตัวอาดัมที่เราเคยเป็นเหมือนเมื่อก่อนนะฮะและเรื่องการเป็นความสว่างของโลกนี้นะฮะก็คือเราเป็นตะเกียงให้พระองค์เป็นผู้กระทำดีแทนเราผ่านเรานะครับเนื่องจากว่าคริสเตียนไม่รู้ไม่เข้าใจและการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเนี่ยเรายังกระวนกระวายมากนะครับเรื่องการเป็นอยู่เรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อทดสอบเราเพื่อให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะพึ่งพระเจ้าและวางใจในพระเจ้าเพราะว่าแม้แต่นกนะครับพระเจ้าก็ยังดูแลอย่างดีแล้วเราเนี่ยพระเจ้าจะทิ้งหรือนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่วางใจไม่เชื่อใจไม่มั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้าในสัญญาของพระเจ้านะครับเราจึงกระวนกระวายเราจึงมีชีวิตที่ต้องพึ่งตัวเองใช่ไหมครับและชีวิตของเรานะครับก็ไม่ไปถึงไหนนะฮะอีกครั้งนะครับเกลือและรสเค็มหมายถึงคุณสมบัติและเป็นคุณสมบัติของพระเจ้าที่สำแดงผ่านเรานะครับส่วน แสงสว่างเราเป็นตะเกียงเราให้พระเจ้าเป็นคนทำดีแทนเราผ่านเรานะครับและถ้าหากเราจุดตะเกียงนะครับและเอาถังครอบไว้ก็คือการยุ่งอยู่กับการทำมาหากินเป็นห่วงกระวนกระวายในเรื่องชีวิตการเป็นอยู่ของเรานะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำดีได้สำแดงชีวิตของพระเจ้าให้พระเจ้าสำแดงชีวิตผ่านเราได้นะครับ ขณะที่เราทำงาน เราสามัคคีธรรมเราสนิทในพระคริสต์ให้พระคริสต์สำแดงความดี ไม่กระวนกระวายไม่เดือดร้อนไม่ตอบโต้ไม่โต้เถียงไม่ขัดแย้ง ไม่มีปัญหากับใครคือให้พระเจ้าเนี่ยทำแทนเรานะครับนี่คือการที่เราไม่ได้เอากระบุงนะครับ ครอบตะเกียงไว้นะฮะและพระเจ้านะครับที่เป็นแสงสว่างเป็นความสว่างเนี่ยก็จะสามารถส่องสว่างต่อคนทั้งโลกได้นะฮะขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่จะเป็นเกลือที่มีรสเค็มของพระเจ้าไม่ใช่รสเค็มของเราเองที่ตายแล้วเนี่ยและขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่จะเป็นตะเกียงที่มีน้ำมันเต็มและมีพระคริสต์ที่อยู่ในเราเป็นคนสำแดงการดีผ่านตัวเราที่เราได้กระทำออกมาแต่เป็นผลของพระวิญญาณนะครับ และชาวโลกนะฮะจะได้สรรเสริญพระบิดาของเราที่อยู่ในสวรรค์นะครับมีพี่น้องบางท่านถามผมว่านะครับถ้าหากเราเป็นคริสเตียนเราเชื่อพระเจ้า เราจะถูกพิพากษาลงโทษส่งไปบึงไฟนรกไหมไม่ครับเนื่องจากว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์จ่ายหนี้ความผิดบาปทั้งหมดของเราแล้วการกระทำดีและการกระทำชั่วของเราไม่สามารถที่จะนำเราไปสู่การพิพากษาและส่งไปนรกบึงไฟได้สำหรับพระคัมภีร์ภาษากรีก ไม่มีคำว่านรกนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ย ส่วนมากจะใช้คำว่า Lake of Fire ก็คือบึงไฟ คำว่าบึงไฟเป็นที่ที่จะกักขังลงโทษ บรรดาผู้คนที่ไม่เชื่อพระเยซูนะครับ ส่วนคำว่าเกเฮนา ที่อยู่ในหนังสือมัทธิวและในหลายๆตอนของพระคัมภีร์ใหม่นะครับไม่ใช่นรกไม่ใช่บึงไฟนะฮะแต่เป็นสถานที่ทิ้งขยะ อยู่นอกกรุงเยรูซาเล็มพระเยซูใช้คำว่าเกเฮนาหรือที่ทิ้งขยะนอกกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเพื่อเล็งถึงการลงโทษคริสเตียนคือคริสเตียนที่เป็นเกลือแต่ไม่มีรสเค็มของพระเจ้าแต่ใช้รสเค็มของเขาเองและเป็นตะเกียงแต่ไม่ส่องสว่างคือไม่มีพระคริสต์ทำดีแทนเราคนเหล่านี้นะครับก็จะไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างในแต่จะถูกลงโทษตีสอนเพื่อใช้หนี้ให้ครบอยู่นอกอาณาจักรซึ่งพระเยซูใช้คำว่าเกเฮนาอีกครั้งนะครับเกเฮนาก็คือสถานที่ทิ้งขยะแต่เราจะเห็นนะครับว่าในหนังสือมัทธิวบทที่5ข้อที่22ข้อที่29และ30ใช้คำนี้แต่ภาษาไทยแปลนะครับว่าไฟนรกอันนี้ไม่ใช่ครับไฟนรกหรือบึงไฟเนี่ยก็คือ Lake of Fire นะฮะ Lake of Fire Lake ก็คือบึง Lake of Fire ก็คือบึงไฟนะฮะแต่เราจะเห็นว่าภาษากรีกในที่นี้ไม่ใช้คำว่า Lake of Fire หรือว่าบึงไฟหรือว่าไฟนรกแต่ภาษากรีกใช้คำว่า Gehenna Gehenna ก็คือชื่อของสถานที่ที่คนยิวทิ้งขยะอยู่นอกกรุงเยรูซาเล็มนะครับเป็นการลงโทษตีสอนคริสเตียนเพื่อใช้หนี้ให้ครบ เพราะว่าเขาเป็นเกลือที่ไม่มีรสเค็มของพระเจ้า เขามีรสเค็มของเขาเองเขาเป็นตะเกียงที่ไม่ส่องสว่างของพระคริสต์ให้พระคริสต์ทำแทนแต่เขาใช้ความดีที่ตายแล้วของเขาทำเองนะครับอีกครั้งนะฮะคริสเตียนที่จะได้ออกไปอยู่ข้างนอกอยู่เกเฮนานะฮะก็คือคนที่เป็นเกลือ ที่ไม่ใช้รสเค็มของพระเจ้าเพราะว่าไม่รู้ และพยายามเป็นรสเค็มนั่นเองคือรสเค็มที่ตายแล้วรสเค็มของอาดัม และเป็นตะเกียง ที่ไม่ให้แสงสว่างของพระคริสต์ทำดีออกมาคือไม่ให้พระคริสต์ทำแทนเราเพราะว่าไม่รู้นะครับไม่แสวงหานะฮะแต่พยายามใช้แสงสว่างของตัวอาดัมซึ่งเป็นแสงสว่างที่มันตายแล้วความดีที่ตายแล้วนะครับเพื่อทำออกมาเพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่รู้ไม่เข้าใจไม่แสวงหาเราก็จะไม่พบนะครับเมื่อเราไม่พบปัญหาของเรา ก็จะถูกโยนออกไปข้างนอกนะครับก็คือไปอยู่ที่ทิ้งขยะนะครับก็คือเกเฮนานะฮะอันนี้เป็นกฎหมายใหม่ของพระเยซูนะครับในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7ในมัทธิวบทที่5ข้อที่22นะครับพระเยซูตรัสว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดโกรธพี่น้องของตนโดยที่ไม่มีเหตุผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษถ้าผู้ใดจะพูดกับพี่น้องว่าไอ้บ้าผู้นั้นจะต้องถูกนำไปที่ศาลสูงให้พิพากษาลงโทษและผู้ใดจะว่าไอ้โง่ผู้นั้นจะมีโทษถึงไฟนรกอันนี้แปลผิดนะครับภาษากรีกนะครับใช้คำว่าผู้นั้นจะมีโทษถึงเกเฮนาก็คือที่ทิ้งขยะอยู่นอกกรุงเยรูซาเล็มนั่นเองนะครับคำว่านรกไม่มีในพระคัมภีร์นะฮะไม่มีแต่เรายืม จากศาสนาอื่นมาใช้แท้ที่จริงนะครับในพระคัมภีร์ใหม่จะใช้คำว่า Lake of Fire ก็คือบึงไฟนะฮะ ซึ่งเป็นที่ที่กักขังและลงโทษคนที่ไม่เชื่อส่วนเกเฮนานะครับ คำว่าเกเฮนาเนี่ยคือการลงโทษอยู่ในไฟคือการเจ็บปวดทุกทนทุกทรมาน เป็นการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนะครับ ซึ่งสามารถใช้กับคริสเตียนได้หรือสามารถใช้กับคนที่ไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ในที่นี้นะครับพระเยซูตรัสถึงประชากรของอาณาจักรนะฮะคือพระเยซูตรัสถึงเหล่าผู้เชื่อทั้งหลายนะครับและเหล่าผู้เชื่อทั้งหลายเนี่ยจะไม่เข้าสู่การพิพากษาครั้งสุดท้ายแน่นอนเพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูทรงไถ่เราแล้วนะครับเราได้หลุดพ้นจากความบาปและได้รับชีวิตของพระเจ้าแล้วเราจะไม่ตายนะฮะแต่ปัญหาของเราก็คือเราจะอยู่ข้างนอกเพื่อใช้หนี้ให้ครบคือการได้ทนทุกข์ทรมานอยู่นอกอาณาจักรและอยู่ในสถานที่ที่ทิ้งขยะเพื่อรับโทษเพื่อรับการตีสอนเพื่อรับการบังคับให้สุกงอมเพื่อที่เขาจะได้รอดเข้าไปในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นะฮะนอกจากหนังสือมัทธิวแล้วเรายังเห็นในยอห์นบทที่15ใช่ไหมครับกิ่งก้านที่ไม่ติดสนิทอยู่กับเถาองุ่นนะฮะก็จะถูกเผาไฟทิ้งไฟในที่นี้ก็เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไฟนรกนะครับไม่ใช่ครับการที่จะสูญเสียรางวัลการที่จะไม่ได้เข้าไปในอาณาจักรทุกสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยคือไม่มีประโยชน์อะไรคือการถูกเผาทิ้งนะครับอาจารย์เปาโลกล่าวชัดนะครับพระวิญญาณตรัสผ่านอาจารย์เปาโลว่าถ้าเราก่อไม่เป็นนะครับผลงานทุกอย่างก็จะถูกเผาไหม้ทิ้งหมดคือเรารอดแต่รอดผ่านไฟนะครับคำว่าไฟในที่นี้ก็ไม่ใช่ไฟนรกอีกเหมือนเดิมนะฮะไม่ใช่บึงไฟแต่เป็นไฟแห่งการลงโทษเป็นไฟแห่งการทดสอบเป็นไฟแห่งการตีสอนเป็นไฟแห่งการบังคับให้สุกงอมให้ทนทุกข์ทรมานเพื่อเราจะสามารถเป็นคนที่ดีครบพร้อมเพื่อเข้าในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นะครับ